สู้สู้สู้เออสู้ เออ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 เลิศ
เขาบีบว่าเอาเท่ๆ แค่เท่
อ่ะแล้วเรามีวิธีทำให้เท่ปะ ถ้าเขาบีบมาว่าพี่ฟ้าขอเท่หน่อยแอคนี้ เอออันนี้เท่อยากเอา อันนี้ถ้าคิด
ที่กองมีช่างแต่งหน้า แต่เราไม่รู้เราก็เลยแต่งหน้ามาก่อน
มาถึงกองคือเข้าถ่ายได้เลย
ก็โดนลบหน้าอยู่ เพราะว่าหางตายาวไปนะคะ เราเป็นพี่วินนะคะ
เออ
ไม่ได้นะคะ
ไม่ออก แต่ขอลองแบบว่าสักสามท่า
เขาบอกว่าเรียบร้อย
เรียบร้อยเออเรียบร้อย
เรียบร้อย
เออ สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างรูปเป็นไงบ้าง
โอเคอยู่ค่ะ แต่ว่าตัวจริงสวยกว่า
จริงหรือเปล่า
จริงหรือเปล่า
อย่าเอาเข้าค่ะ
ติดตามก็ได้นะคะ
สวยจริงเปล่า
สวยจริง
ไม่พี่อะสวยจริงเปล่า
หนูค่ะ นิสัยสวยก็พอ
เรื่องราวของชุดนี้คือยังไง
ไม่รู้อ่ะเขาจับหนูแต่งตัวหนูเป็น character นี้จริงเหรอทุกคน จอมขวัญแซ่บขนาดนี้เลยเหรอคะ
เออเป็นผีแซ่บค่ะ
จริงเขาบอกว่าหนูเรียบร้อยนะ
ตายชุดนี้ เขา spoil มาว่าตายชุดนี้
ตาย ตายชุดนี้
ตายยังไงท่าไหนท่าตาย
นี่
วันนี้ตื่นตี 5ใช่ เพราะว่าจริง ๆ แล้วอ่ะ ที่กองมีช่างแต่งหน้า แต่เราไม่รู้เราก็เลยแต่งหน้ามาก่อน
มาถึงกองคือเข้าถ่ายได้เลย
ก็โดนลบหน้าอยู่ เพราะว่าหางตายาวไปนะคะ เราเป็นพี่วินนะคะ
เออ
ไม่ได้นะคะ
ไม่ออกเราเป็นกราฟิกว่างงานไหนขอบอกสรรพคุณเราหน่อยหางานช่วย
ช่วงนี้นะคะปีนี้เป็นปีชงนะคะ ก็ค่อนข้างจะต้องการเงินค่ะ เพราะว่าครอบครัวที่บ้านเนี่ยคนเยอะ เพราะงั้นก็ทำได้ทุกอย่างนะคะ นอกจากจะแบบว่าเป็นกราฟิกแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถ entertain ได้ด้วยนะคะร้องเต้นได้ หรือว่าแบบอยากให้ช่วยเสิร์ฟกาแฟทำได้นะคะ เพราะงั้นรับหนูเข้าออฟฟิศของคุณเถอะนะคะ
โอเค เออโอ้โหลุกวันนี้ยังไงอะ
ย้อนยุค
ย้อนยุคแต่ขอลองแบบว่าสักสามท่า
เขาบอกว่าเรียบร้อย
เรียบร้อยเออเรียบร้อย เออ สวัสดีครับ
ฝากบทจอมพลด้วยนะครับ
ยังไงวันนี้ครึ่งวันแล้วผ่านไป
จริงเหรอครึ่งวันแล้วเหรอนี่เที่ยงแล้วเหรอ
เที่ยงแล้ว กินข้าวหรือยังคะ
กินไปแล้วกินทุกครั้งที่ว่างเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่มีแรง ซึ่งปกติแล้วเราก็จะไม่ค่อยมีแรง อะไร
กี่เปอร์เซ็นต์ energy
เต็มเท่าไหร่คะ
แล้วแต่พี่ปาย
เต็ม100ให้10เฮ้ยไม่ใช่เต็ม10ให้100
เต็ม เป็นไง fitting แบบจริงจังครั้งที่สองในชีวิต ยากไหมยากไหม
ไม่ยากนะเราแค่ถอดเสื้อผ้าเราก็ใส่เพราะว่าทุกอย่างเขาเตรียมให้หมดแล้วเนี่ยมันก็เลยไม่ยาก
แล้วตอนถ่ายล่ะ เราแค่หันซ้ายหันขวาเหรอหรือไง
ก็ยากอยู่เพราะมันยังไม่ตื่นไงมันก็แบบตามต้อง
เออ
กล้องนิดนึง
แล้วเขาบีบว่าไง
เขาบีบว่าเอาเท่ๆใช่เท่ๆ
อ่ะแล้วเรามีวิธีทำให้เท่ปะ ถ้าเขาบีบมาว่าพี่ฟ้าขอเท่หน่อย act นี้ เออ อันนี้เท่ยัง
อันนี้ท่าคิด
อันนี้ถ้าคิด
เราก็แค่ต้องทำหน้านิ่งๆนะเพราะถ้ายิ้มปุ๊บจะไม่เท่นะคนเท่เขาไม่ยิ้มกัน
เออ คนเท่เขายังไง
คนเท่เขาต้อง อะไรนะ คนเท่เขาต้องมึนๆงง อย่างเงี้ย ทุกคนก็เป็นคนเท่ได้ง่ายๆเลยค่ะแค่
โอเค
ต้องไปแล้ว
โดนเรียกโดนเรียก อ่ะเอาวิ่ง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  วิ่ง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 เออ inner พร้อม3 4ปึ้ง สู้สู้สู้เออสู้ เออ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 เลิศ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อว่าชาวีค่ะ ชาวี
ชาวีกับ
ชื่อใครอ่ะ
ชาวีเป็นใคร อ่ะ เขาเป็นใคร
อ้าวโหยากแล้วทีนี้รู้จักสุภาพบุรุษจุฑาเทพไหมถูกปะวะ หรือว่าคนละเรื่องเดียวกัน
ใช่เหรอ คุณชาวีเขาอยู่ในเรื่อง น้ำตากามเทพจ้ะ
ชาลีคือคนที่ พี่ชาลี โอเคงั้นก็รู้ละถือว่าถูก
สาววายท่านหนึ่ง สาววายมาก มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง เอาเต้นเฉยเออ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้กับงานกับการ fitting ที่แบบเฮ้ยรวมตัวของนักแสดงแบบเรานักแสดง
ไม่เคยเห็นเขาลุคนี้มาก่อนเลย
ไม่เคยเห็นเหมือนกันค่ะ
หนูชอบลุคเปียโนมากค่ะ เพราะว่าวันนี้แบบเป็นลุคแบบเออใช่ย้อนยุคแล้วแบบว่าเข้ามากจริง
อันนี้น่าจะไม่ใช่ย้อนแล้วนะ
ๆแล้ว ไม่
นี่ปัจจุบันแล้วนะ
อันนี้เป็นไฮโซโบใหญ่ รู้สึกไงฮะ
ชอบค่ะเพราะปกติโดน บังคับให้แต่งแล้วไงบอกให้เป็นเด้ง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 อะไรก็ไม่รู้กับใครก็ไม่รู้อะค่ะ หนูชอบแบบ keep look หนูชอบแบบนิ่งๆใช่ไหมพี่ปลายฟ้าวันนี้เราสลับ
แต่ว่าอันนี้เหมาะอะเหมาะมากเลยอะ
วันนี้เราสลับกัน ไม่พี่ปลายฟ้าก็เหมาะกับตัวเอง
ไม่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 
อันนี้ก็เหมาะกับหนู
จริงๆมิวสิกเหมาะกับเป็นคนเท่นะ ใช่ป่ะแบบชุดเนี้ยพอหนูเห็นแล้วแบบ ใช่เลยอะเนี่ยใช่เลย แต่หนูอะไม่ใช่เลยอะ
ยาก ใช่เลย ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ว่าวันนี้เราก็จะมีการ fitting ระหว่างแบบ 2 ยุคในชุดที่แบบดูลักษณะแตกต่างกันมาก ๆ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยจะพูดถึง เรื่องอะไรดีจะพูดถึง อดีตปัจจุบัน
เอออดีตชาติที่แบบว่ามันเป็นผลต่อเนื่องมาทำให้ปัจจุบันมันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะงั้นก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะคะ ว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงจะเข้มข้นขนาดไหน สามารถไปดูกันได้ที่ RUNAWAY หนีไปก็ตายเปล่านะคะ